ก็บ่ได้ใจเจ้าของปานนั้นแล้ว ผู้เฮ็ดซ่าเฮ็ดไว <coughs> เฮอะอยู่ทางนั้นก็บ่ทันได้เก็บอยู่ตัวก่อนก็ได้ ไฟไหม้ตอนนั้น มื้ออื่นพระสิบ่ได้อยู่หลาย ขึ้นไปกาฬสินธุ์พุ้น มื้ออื่น
ไปหยัง
ไปทำบุญ งานปริวาสกันนี่แหละ
เป็นนักกินหลายก็อิ่มล่ะ
เจ้าอาวาสก็กำลังแล้วงานเด้ วันบกกำลังแล้วเด้ ไปอาจารย์เพิ่นเสียน่ะนะ
อ๋อ
แจกเขา แจกเขาแล้วล่ะ
มันก็ถามแล้ว เย็นบ่อยู่ไหนเขาวะ มันบ่ทันได้ขึ้นไปเลย จะอยู่ข้างนอกเลยแต่ว่า
เอาให้เขาไปเตะเลยเมื่อล่ะ บ้านเลย
เล่งพญาแถนหลายโพด เอาเหล้าบ้านน้องกูไปเล่ง พญาแถนละกอง
สุด สุด สุด
แซ่บอยู่
แซ่บก็จุบไปหลาย
ไข่มดแดงแล้วยังบ่ทันได้กิน อยากไข่มดแดง
โอ้ย อยากก็ไปแย่ติล่ะ
เราก็เลี้ยงไว้วัด
โอ้ย
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ด
เขามาแม่ มาเด้อ มาเด้อ
ทีมตัดไม้
คนละกองร้อย เจ้าคือดี เออ เอาไปจะกินนำกันได้
โอ้ย ซีลู ซีลูลู โอ้ย หัวหน้า ใบก็ติเฮงติเฮงมา เขานั่งในหำ นี่นะ นี่ ผ้าเขาตัวนี้มันตันอยู่นี่ ขยับออกก็ได้ตัวนี้
มีบ่
ชื่อไปที่ฝ่ายบ่ให้มาเลย
หน่วยติดป้ายยังนำหลังอยู่
วงมันแบบ
มาเลย สอง
มันก็ยังอยู่นั่น
อันนี้แหละ
ได้ละ ได้ละ
ไป นี่ก็ไปยิบหูเลย
โอ้ย สูตรหลายๆ แน่นั่น
อิ่มครับ
น้อย อิ่มไวแท้
พ่อใหญ่จะเฮ็ดใหม่
โอ้ เอาไว้ เอาไว้ไผตอนนั้น ตำบักหุ่งเอาไว้ไผ
โอ้ย มันไว้บ่เหลือแล้ว มันไม่ได้เอากิน โอ้ย บ่กินแล้วก็เอาไว้นี่
เอาให้เด็กน้อยอัน ไว้ให้วัยรุ่น วัยรุ่นเขายังอยู่
โอ้ ไว้ผู้ไปติดป้าย
ไว้บักเจียง ไว้ให้บักเจียงกินแต่
ยังบ่ทันกิน
พระหัน พระหันสันแล้วพระนั่น <laughs> แต่ว่าโยมนี่จังใดแล้วบ่จักนำ
หลายดอก เจ้าคือเผ็ดคักแต่ไม่ไผว่า เราบ่ชวนบักพริก
เอ้า มันมีบ่อนเขาทำบ่
เอาไหมมาเข้าพี่ เอามาเข้าพี่
เออ ย่างไปทางนั้นก็ได้พุ่น
มาทางพี่ มาทางลุงหวาน
กินกัน
ใช่นะ มาไว้ สอบโป้งกันเหรอ
นั่งสะพาย
เบิดไปเลยรถ
ค่ะ
รถตู้ รถตู้มันได้ 11 คน
ก็ไปส่วน ก็ไปส่วนเนาะ
รถเจ้าอาวาสคันหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
เออ
เออ เพราะว่าผมน่ะสิไปกับเจ้าอาวาส
ก็ไปลวงไปเลยเนาะ บัดขามาเดี๋ยวมันอยู่เต็มรถบ่
เอาสิไป ไปเลยนั่น จักลูก
ก็ยังว่ามีเจ้าอาวาสเพิ่นกับอาจารย์มหาหน่อยกับลูกนี่แหละ สิไปเลย
สาม ไปสาม
แม่ มหา
นี่อันสิไปนำก็มีแต่หลวงพ่อกับอาจารย์อ๋อย กับทีมอัน
อาจารย์เก่งเนี่ย